ดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโยฮันอาชาเจริญศรีวิบาลคริสตจักรแฮปปี้ร็อกนะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันในเอเฟซัสบทที่5ข้อ5นะครับ เอเฟซัสบทที่5ข้อ5บอกไว้อย่างนี้ว่า ท่านจงรู้แน่ว่าคนล่วงประเวณีคนลามกคนละโมบที่เป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพ จะมีส่วนในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้าเป็นมรดกก็หาไม่ได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอวันนี้พระองค์สอนเรา ให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ในพระคัมภีร์ข้อนี้ ขอพระเจ้าทำใจเราให้พร้อมในการที่จะ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่พระเจ้าตรัสกับเรา ในเวลานี้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับลืมตาขึ้นมาเห็นพระคัมภีร์ว่าท่านจงรู้แน่ว่าคนล่วงประเวณีคนลามก คนลามกคนละโมบที่เป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพจะมีส่วนในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้าเป็นมรดกก็หาไม่ได้ อ่านแล้วมันจะรู้สึก ไม่รู้นะครับผมขอดูพระคัมภีร์อีกทีหนึ่งให้แน่ใจว่าก๊อปปี้มาถูกหรือเปล่า ถูกต้องนะครับ1971นะครับฉบับ1971ถูกต้องนะครับ ท่านจงรู้แน่ว่าคนล่วงประเวณีคนลามกคนละโมบที่เป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพ จะมีส่วนในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้าเป็นมรดกก็หาไม่ได้และพระเจ้าเป็นมรดกก็หาไม่ได้นะครับ ลองเปิดดู อมตะธรรมนะครับ อมตะธรรมร่วมสมัยนะครับอมตะธรรมร่วมสมัยดูว่าเขาว่ายังไงนะครับ อมตะธรรมร่วมสมัย บทเอเฟซัสบทที่5ข้อ5บอกอย่างนี้ครับว่า ตาไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เขาบอกว่า ท่านแน่ใจได้เลยว่าคนผิดศีลธรรมคนไม่บริสุทธิ์หรือคนโลภคนเช่นนี้เป็นผู้กราบไหว้รูปเคารพ เขาจะไม่ได้รับมรดกใดๆในอาณาจักรของพระคริสต์และของพระเจ้า และของพระเจ้านะครับ จะไม่ได้รับมรดกใดๆนะครับ นั่นหมายความว่า คนล่วงประเวณีนะครับคนลามกคนละโมบนะครับ ตรงนี้ไม่มีใส่วงเล็บนะครับฉบับอมตะธรรมนะครับฉบับที่เราใช้กันประจำ1971วงเล็บไว้ว่าที่เป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพ นะครับเราเองกำลังทำความเข้าใจพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับผมอยากจะให้เรา ไปดูอีกฉบับหนึ่งนะครับ ถ้าคุณมี ครับผมไปเสิร์ชหาฉบับ Easy Read นะครับ ERV นะครับ Easy Read Version นะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับว่า ให้พวกคุณรู้เอาไว้เลยว่า ทุกคนที่ทำผิดทาง ผิดบาปทางเพศ ไม่บริสุทธิ์หรือมักมากในกามนะครับและเขาก็มีอธิบายคำว่ามักมากในกามนะครับ คำนี้อาจจะหมายถึงโลภก็ได้นะครับซึ่งเป็นการบูชารูปเคารพจะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระคริสต์และของพระเจ้านะครับ เราเห็นฉบับ อ่านง่ายเนี่ยนะครับอธิบายให้เราฟังมากขึ้นนะครับเราดูคำว่า โลภนะครับหรือละโมบนะครับคำนี้เนี่ยนะครับเขาอธิบายมากขึ้นว่ามักมากในกามนะครับหมายถึงว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ เราจะใช้พระคัมภีร์ข้อนี้กับชีวิตเรายังไงครับ ก็คือว่าเรื่องล่วงประเวณีนี้พระเจ้าไม่พอพระทัยเลยนะครับ เรื่องลามกนะครับก็คือ เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ ละโมบเอง ในฉบับ Easy Read ก็อธิบายว่ามักมากในกามนะครับก็คือมีความอยากได้มากขึ้นนะครับนี่เรื่องเกี่ยวกับเพศนะครับพระเจ้าไม่ต้องการเลยนะครับพระเจ้าไม่ชอบคนที่ทำผิดทางเพศนะครับเราสังเกตได้ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องเพศนะครับ โดยเฉพาะเวลาคนที่มีเรื่องสับสนเรื่องเพศนะครับ เราไม่ได้ รังเกียจนะครับหมายถึงว่าเราไม่ได้รังเกียจคนเหล่านั้นที่เป็นคนบาปคนบาปนี่บาปเหมือนกันหมดนะครับ บาปเหมือนกันหมดแต่ว่าคนบาปที่กลับใจกับคนบาปที่ไม่ยอมกลับใจนี่แตกต่างกันนะครับ คนที่ทำผิดทางเพศนะครับไม่บริสุทธิ์มากๆในกามนะครับ หมายถึงว่า เขาบูชารูปเคารพในพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกนะครับว่าเป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพนะครับ เราเข้าใจคำว่ารูปเคารพใช่ไหมครับมันคือสิ่งที่เราไปกราบไหว้นะครับคนที่ไปกราบไหว้รูปเคารพเนี่ยเขาติดนิสัยนะครับ คือเวลาเราเคยมีความรู้สึกอย่างนี้ไหมครับว่าเราผ่าน รูปเคารพใหญ่ๆครับที่ศักดิ์สิทธิ์ในความคิดของเราเมื่อก่อนครับ เราผ่านไปแล้วเราต้องยกมือไหว้โดย ทันทีทันใดมันติดเป็นนิสัยเราผ่านปุ๊บต้องไหว้ คนไทยอาจจะสอนกันว่าถ้าไม่ไหว้เดี๋ยวทำร้ายเราได้หรืออะไรทำนองนั้นนะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดก็ ขอช่วยอธิบายให้ผมฟังนะครับ คนที่ผมเคยมีเพื่อนนะครับเขาเดินผ่านที่หนึ่งนะครับเป็น รูปเคารพใหญ่ๆนะครับเขาติดนิสัยเขาบอกทุกวันทุกครั้งเขาต้องยกมือไหว้ก่อนนะครับคือมันติดไปแล้วครับแล้วก็ด้วยความกลัวนะครับว่าถ้าเกิดวันไหนไม่ไหว้เนี่ยเดี๋ยวจะถูกทำร้าย นะครับนั่นเป็นความเชื่อของเขานะครับ แต่ว่าเมื่อมาหาพระเจ้าแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าใหญ่กว่าใช่ไหมครับดังนั้นเราจะไม่นับถือรูปเคารพเราจะไม่กราบไหว้สิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะว่า พระเจ้าใหญ่กว่านะครับคราวนี้ในความหมายที่ว่าการล่วงประเวณีนะครับ การลามกหรือละโมบหรือเกี่ยวกับเรื่องทางเพศเนี่ย เหมือนกับนับถือรูปเคารพครับก็คือว่าเขาติดสิ่งเหล่านี้ครับเขาผ่านไปเขาจะ ไม่ไปทำก็ไม่ได้ เขาจะต้องทำผิดทั้งเรื่องนี้ติดเป็นนิสัยแล้ว เจอทีไรต้องทำผิดทุกทีนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นรูปเคารพสำหรับคนคนนั้นครับ เราเคยได้ยินคนที่มีนิสัยบางอย่างมันติดแล้วครับชินแล้วครับ ตะกะเช่นคนตะกะตะกามนะครับหมายถึงว่าพอเห็นของกินปุ๊บจะต้องกินอย่างตะกะตะกามมันติดเป็นนิสัยแล้วมันพยายามแก้ไม่ได้ด้วยความเป็นตัวเองด้วยสันดานที่ฝังลึกอยู่ในตัวเองนะครับและสิ่งเหล่านี้เป็นรูปเคารพสำหรับเขานะครับก็คือว่าเขาจะต้องพบกับบางคนสมัยก่อนเราไปถ้ำกระบอกใช่ไหมครับไปเพื่อเลิกนะครับ แต่ว่าในความหมายนี้ว่าถ้าคนนั้นจะต้องมาพบกับผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถปลดปล่อยเขาได้เอาละครับเมื่อคนที่ติดรูปเคารพหรือติดความบาปบางอย่างอยู่มาหาพระเจ้าแล้วครับพระเจ้าปลดปล่อยเขาจากสิ่งเหล่านั้นได้เรามีประสบการณ์นั้นใช่ไหมครับ เมื่อเราถูกปลดปล่อยจากสิ่งนั้นแล้วเราจะไม่กลับไปหาอีกครับเพราะว่า ถ้าเรากลับไปอีกเราจะพ่ายแพ้ครับคนที่เคยแพ้อะไรมาแล้วกลับไปทำสิ่งนั้นอีกมันจะพ่ายแพ้ครับแล้วก็ผี7ตัวจะมาเข้าในตัวเขานะก็คือว่าความบาปมากขึ้นจะเข้ามาในตัวเขาดังนั้นเราจะต้อง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะความบาปที่เราพ่ายแพ้มาก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าจงรู้แน่เลยพระคัมภีร์วันนี้กำลังพูดกับเราอย่างนี้นะครับว่าจงรู้แน่เลยว่าคนที่ล่วงประเวณีคนลามกคนละโมบคนลามกคนละโมบเนี่ยนะครับที่เป็นเหมือนคนนับถือรูปเคารพเนี่ยจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้านะครับ ก็คือว่าถ้าเมื่อก่อนเขาเคยเป็นแบบนี้มาก่อนและมาหาพระเจ้าแล้วเขาสามารถรับพระเจ้าได้นะครับสามารถ ให้พระเจ้าเข้าไปได้พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้พระเจ้ายกโทษความผิดบาปทุกอย่างได้ แต่ว่าเมื่อเขารับสิ่งนั้นแล้ว เขายังกลับไปทำอีกครับ กลับไปทำอีกแล้วติดเป็นเหมือนรูปเคารพสำหรับเขานะครับบางคนบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเราทำผิด7เราทำผิด7ครั้งพระเจ้ายกโทษไหมพระเจ้ายกโทษครับทำผิดกี่ครั้งพระเจ้าถึงจะเลิกยกโทษครับ เพราะมีเคยพูดว่าผิด7คูณ70ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าพระเจ้าบอกว่าเท่าไหร่ฉันก็ยกโทษให้ ถ้าเมื่อใดก็ตามเธอกลับมาหาฉันหมายความว่ามันจะเยอะแค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ในความหมายนี้ก็คือว่าถ้าเราเองเป็นคนนั้นนะครับที่มีบาดแผลอยู่และมีจุดอ่อนในเรื่องความผิดบาปบางอย่างตอนนี้พูดถึงเรื่องล่วงประเวณีเรื่องลามกเรื่องละโมบหรือเรื่อง มักมากในกามนะครับ เราเองเนี่ย ยังคงไปทำอยู่อีกหรือไปคบคนเหล่านั้นอีก พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่าเราจะไม่มีส่วนในแผ่นดินพระเจ้า หมายความว่าคุณไม่ได้มีเจตนาจะเลิกเลยครับคุณไม่ได้มีเจตนาอยากจะชนะกับความบาปเหล่านั้นแต่คุณเองมักจะทำใฝ่หาแล้วก็ไปคบอยู่กับคนเหล่านั้นไปใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้น คุณจะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระคริสต์และของพระเจ้านะครับ วันนี้พระเจ้าเตือนเราเรื่องเพศครับเรื่องความผิดบาปบางอย่างนะครับผมอยากให้เราใช้เรื่องนี้กับทุกๆอย่างเลยครับความผิดบาปบางอย่างที่เราพ่ายแพ้เป็นประจำและเรายังสมสารกลับไปหามันอีกพยายามที่จะทำมันอีก ไม่มีเจตนาที่จะเลิกมัน ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับว่าถ้าคุณทำสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนบูชารูปเคารพครับรูปเคารพจะเป็นอะไรก็ได้ครับเป็นเงินก็ได้ เป็นอำนาจชื่อเสียงก็ได้ครับเป็นความผิดทางเรื่องเพศก็ได้ เมื่อคุณกลับไปทำกับมันเหมือนคุณบูชาเป็นรูปเคารพเมื่อคุณมีรูปเคารพคือคุณมีพระเจ้าอื่นแล้วพระเจ้าอื่นของพระเจ้าอื่นของคุณเวลานี้คือพระเจ้าอื่นในเรื่องเพศพระเจ้าอื่นในเรื่องต่างๆ อื่นๆที่คุณคิดว่าเรื่องนี้คุณขาดมันไม่ได้ เมื่อคุณมีพระเจ้าอื่นคุณจะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระคริสต์ครับ เข้าใจตรงกันนะครับว่าพระเจ้าเองเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นเรานะครับจากการกลับมาหาพระองค์เลยนะครับแต่เมื่อคุณเองไปมีพระอื่นนั่นคือพระเหล่านี้ครับพระเรื่องเพศเนี่ยครับ คุณจะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระคริสต์และของพระเจ้าครับ เอาละครับให้เราย่อยพระคำตรงนี้ด้วยการคิดถึงชีวิตของเราครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทำผิดเรื่องเพศนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคนมีปัญหาเรื่องนี้ครับแต่เราอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ที่เราเองยังพ่ายแพ้และกลับไปทำมันอีก บ่อยๆเรายังคบมันอยู่เอามันมาเป็นเพื่อนสนิทเอามาเป็นพระเจ้าของเราเป็นรูปเคารพที่เรานับถืออยู่ พระเจ้า ไม่ต้องการสิ่งนั้นในชีวิตของเราครับ พระเจ้าบอกเราว่าเราถ้ายังคงทำอย่างนั้นอยู่ เราจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยเราครับที่เราเองจะชนะได้เราขอพระเจ้าทรงเมตตาเราขอพระเจ้าปลดปล่อยเราจากความผิดเหล่านี้ และเราขอพระองค์ทรง ให้เราเข้าใจ เรื่องนี้ที่เป็นปัญหาในชีวิตของเราเฉพาะเจาะจง ที่เราเองจะแก้ไขมันได้ถูกต้อง เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับวันนี้พูดเยอะไปหน่อยนึงนะครับยาวไปหน่อยนึงพรุ่งนี้จะพูดให้สั้นลงนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ